สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวันที่ 11 เดือนธันวาคมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณนะครับ วันนี้เป็นวันดีแล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมมาที่วัดอรุณในช่วงเย็นๆตอนนี้ครับเวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาหรือว่าเป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นครับท่านผู้ชมครับจุดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่วัดอรุณนี้ครับจะเป็นช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่า พระอาทิตย์ตกดินที่วัดอรุณนี้ครับสวยงามแค่ไหนครับนี่ฮะ ช่วงเย็นนี้ครับนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะครับนี่ฮะก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ แล้วก็เป็นเวลาที่ถ่ายรูปสวยครับนี่ครับจะมีกรุ๊ปนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ยังนิยมมาเรื่อยๆครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาอัปเดตนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า วัดอรุณนี้ครับจะมีการปรับขึ้นราคาสำหรับค่าเข้าชมนะครับของปีหน้าครับ จะขึ้นเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ว่าโดยรวมวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรวมเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ครับ นะครับท่านผู้ชมก็จะมีงานนะครับงานวิจิตรเจ้าพระยาครับก็จะมีด้วยกันประมาณสักประมาณ3อาทิตย์นะครับอาทิตย์ ที่1 2นะครับวันที่1กับ2ผ่านไปแล้วครับ7 9ครับก็ผ่านไปแล้วแล้วก็อีกอาทิตย์หน้านะครับ15 16นะครับ15 16แล้วก็22 23แล้วก็29 30ครับนี่ฮะที่วัดอรุณครับเป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะมีงานแสดงแสงสีครับ วิจิตรเจ้าพระยาครับแล้วก็จะมีที่สะพานพระราม8ครับแล้วก็มีที่สะพานพุทธ แล้วก็ที่มีที่เอเชียทิกริเวอร์ฟรอนต์นี่ครับเวลาโชว์ก็ทุ่มครึ่ง นี่ครับทุ่ม20ทุ่ม40 2ทุ่มนี่ครับถ้าใคร อยากจะมาชมนะครับก็จะมีอีก3รอบให้ดูนะครับรอบ15 16 22 23แล้วก็29 30ครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ดูบรรยากาศช่วงนี้ครับแสงสวยมากนี่ครับวัดอรุณนี่ครับเห็นไหมทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างในนะครับนี่ฮะ จุดที่สวยงามที่สุดนะครับของนี่ครับวัดอรุณก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่ครับแต่งชุดไทยก็ยังมาเรื่อยเลยครับทุกคนนี่ครับสวยงามมากเลย แอดมินมาบ่อยนะครับแต่ไม่ได้มาช่วงเวลาเย็นแบบนี้ครับก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วๆไปครับนี่ครับ ว้าวสวยงาม นี่ครับท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับ <coughs> ตอนนี้นะท่านผู้ชมถ้าสังเกตดูนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับคนไทยครึ่งหนึ่งนะครับที่แต่งชุดไทยมาที่นี่แล้วก็จะมีชาวต่างชาติด้วยครับที่มาเที่ยวนะครับ ไม่น่าเชื่อทุกคนว่าตอนเย็นๆอย่างนี้ก็ยังมีนะครับในคนท่องเที่ยวนะครับมาแต่งชุดไทยที่นี่นะครับนะฮะ แต่แนะนำให้มาช่วงเย็นแบบนี้นะครับเพราะว่าอากาศดีแล้วก็แสงสวยครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับไปดูพระอาทิตย์ตกดินครับว่าจะสวยแค่ไหน ว้าวทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ <laughs> นี่ครับทุกคนให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าช่วงเย็นนะครับก็จะเปิดไฟนะทุกคนนะครับเปิดไฟ ประดับประดานะครับแต่ว่าจะไม่มีงานแสดงแสงสีเหมือน เช่นที่ผมเคยแจ้งไปนะครับอาจจะมีการเปิดไฟรอบๆตัวเจดีย์ให้ดูสวยงามครับ คนไทยเปล่าครับน้อง
คนไทยค่ะ
อ้าวเหรอ <laughs> มาจากไหนกันครับ
มาจากบางนา
มาจากบางนาโอ๊ย กระแสแต่งชุดไทยกำลังมา <chuckles> คนไทยเปล่าครับพี่
ไทยค่ะ
โอ้โฮคนไทยเยอะมากเลยวันนี้ที่วัดอรุณ <chuckles> ชุดเช่าเท่าไรครับอย่างงี้ครับ200แพงไหมครับ200ถือว่าโอเคเนาะใช่ไหมครับ ที่หลังวัดตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคขอบคุณมากครับสวยทุกคนเลย <chuckles> ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับคนไทยเยอะมากนี่ครับกระแสคนไทยเข้ามาแล้วพรหมลิขิตนี่ครับเป็นกระแสจริงๆเลยนี่ครับ โอ้โฮนี่ครับกว่าจะจบนะครับกว่าจะอวสานนี้ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้เลยนี่ครับ นี่ครับ Hi <chuckles> คนไทยเหรอครับ ไทย
ค่ะ
อ๋อโอเค <chuckles> คนไทยเยอะนะครับทุกคนจะให้ดูบรรยากาศนะครับจริงๆวันนี้จะดูพระอาทิตย์ตกดินครับจะให้ดูมุมที่สวยที่สุดของพระอาทิตย์ตกดินนี่ครับ คนไทยเข้าฟรีนะทุกคนไม่ต้องเสียตังค์ครับที่นี่ครับคนไทยเข้าฟรีครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะทุกคนไม่ใช่วันหยุดแต่ว่าให้ดูภาพโดยรวมครับถือว่าเยอะมาก นี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5:15 นให้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับทุกคนนี่ครับ สวยไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โฮทุกคนนี่ครับเป็นวันแรกที่ผมได้มาดู พระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่ครับมาทันได้ดูพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากเลยครับทุกคน Sorry นี่ครับ
哎，你那另外一边呢？
ให้ดูครับนี่ครับทุกคนนี่ครับจุดที่สวยที่สุดนี่ครับอีกจุดหนึ่งนี่ครับทุกคน ให้ดูครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับให้ดู ว้าว นี่ครับทุกคน ท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแจ้งก็คือนี่ครับหลังจากวันที่ 1 เดือนมีนาคมปีหน้านะครับราคาตั๋วเข้าชมที่วัดอรุณนะครับจะเพิ่มเป็น200 บาทนะครับจาก100 บาทจะเป็น200 บาทนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ <coughs> เริ่มปีหน้านะครับท่านผู้ชม ให้ดูบรรยากาศโดยตอนเย็นครับนี่ครับสวยงามมากเลย ช่วงนี้นะครับหน้าหนาว พระอาทิตย์ก็จะตกไวขึ้นแล้วก็จะดูค่ำลงเร็วนะครับตอนนี้เป็นเวลาแค่ประมาณสัก5:15 นแต่ว่าอากาศตอนเย็นตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับเริ่มพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยครับ คนไทยนะครับที่แต่งชุดไทยแล้วก็มีทั้งสาวๆชาวเอเชียเพื่อนบ้านเรานะครับก็มาเนี่ยครับก็ครึ่งๆนะครับทุกคนนะครับครึ่งๆเลยก็ถือว่าเป็นการกระแส กระจายรายได้ให้กับคนทั่วไปเลยครับ สาวๆนะครับน่ารักมากเลย Where you come from?
Taiwan.
Taiwan. So how to say hello? How to say hello?
你好。
Oh, 你好 right?
We speak Chinese too.
Okay, thank you. <laughs> You're so pretty in Thai dress. <laughs> โอเคสาวไต้หวันเขาก็พูดนีห่าวเหมือนกันครับเนี่ยเขาพูดภาษาจีนนะครับสวยงามมากเลยนี่ฮะ ถามเขาหน่อยนะครับทำไมเขารู้จักแต่งชุดไทยครับ Yeah, how you know to wear the Thai dress? How?
Oh, my Thai friend recommended.
Your Thai friend all recommend you.
Yeah.
อ๋อคนไทย
Yeah.
<laughs> So looks pretty. <laughs> นึกว่าเขาดูหนังละครบ้านเราแล้วเขานั้น <laughs> ว้าวทุกคนจะให้ดูนี่ครับสาวไต้หวันน่ารักน่ารักทุกคนจะให้ดูบรรยากาศนะครับเนี่ยนี่ครับจะให้ดูที่วันนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมมาก็คือให้ดูบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินนี่ครับที่วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารตรงนี้ครับขึ้นมาข้างบนนะครับตัววิหารชั้น2นะครับจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับสวยงามมากเลยนี่ครับ
Can I have like
ส่วนมากต่างชาติบางคนก็ไม่รู้นะครับว่าตรงนี้จะมีเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกดินได้สวย เนี่ย ท่านผู้ชมมีความ คิดเห็นยังไงครับกับการที่ตั๋วขึ้นราคาเป็น200บาทครับจาก100บาทครับถือว่าแพงไหมครับ ก็ สามารถ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าแพงไหมสำหรับคนไทยนะครับในราคา200บาทครับนี่ครับเริ่มวันที่1เดือนมีนานะครับท่านผู้ชมจะเป็น200บาทต่อ1ท่านนะครับแต่คนไทยก็คือเข้าฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์ Wow, it's nice. <laughs> You like take your photo?
<laughs> Okay.
Can I take for you?
Thank you.
<laughs> Here is a good one. Yeah. เดี๋ยวถ่ายรูปให้สาวๆก่อนนะครับ
I
Yeah.
portrait, okay.
Portrait. Yeah. โอเค เดี๋ยวนะครับทุกคนจะให้ถ่ายรูปนี่โอเค โอเค One, two, three. Let's see. Let's check first.
Okay, thank you.
Where you come from? Where you come from?
Oh, Taiwan.
Oh, Taiwan. <laughs> สาวไต้ It's good, right? Thank you. <laughs> Thank you so much. <laughs> Hello. <laughs> Where you come from?
Huh?
Where you come from? Where you come from?
We're from India.
Oh, India. You not wear a Thai dress like that?
No, we did not. <laughs> Maybe next time.
<laughs> Next time, yes.
Yeah.
Have a good day. <laughs> สาวอินเดียครับ อินเดียก็เขาจะไม่รู้เทรนด์เหมือนสาวเอเชียคนบ้านเราครับทุกคนเขาบอกว่าทำไมไม่แต่งชุดไทยเขาบอกไม่ครับเขาไม่รู้จักเทรนด์ทุกคนจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ
Sure.
โอ้ทุกคนสวยไหมครับ อากาศเย็นสบายเลยตรงนี้ครับ ทุกคนให้ดูว้าว หาโอกาสดูยากมากทุกคนที่ดูเห็นเวลาแบบนี้ครับทุกคนยังเห็นไหมครับ
One, two,
นี่ครับ
Alam mo mabilis to. Mag-post ka lang. Para
في خط منك كذا ولا ما في خط منه؟ ما في خط منه.
أكيد في خط.
Oo.
Very nice.
Oo, ganun yung gagayahin ko. Sabihin niyo pag nagki-click.
ให้ดูครับทุกคนนี้ครับกำลังจะตกดินแล้วครับพระอาทิตย์ตกดิน ว้าวนี่
بس تجي تصوريني تلقى الشاشة كذا تنور ها؟ زين؟ وابغاك تصوريني بين هذه ومع هذه.
ผมว่านะครับ 200 บาทก็ไม่แพงนะท่านผู้ชมสำหรับนักท่องเที่ยวครับนะครับเพราะว่าวัดอรุณมันมีอะไรที่สวยงามมาก นอกจากตัววิหารตัวตรงเจดีย์ตรงนี้ตรงอุโบสถด้านหลังก็สวยงามมากทุกคนจริงๆ คือเขาทำเสร็จแล้วแล้วก็สวยงามมากจริงๆนี่ครับวัดโพก็จะเป็น 300 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วัดอรุณก็จะเพิ่มเป็น 200 บาทนะครับในวันที่1มีนาคมปีหน้าครับนี่ครับ
لين نزله شوي تمسكين بالجدار ها؟ ها؟ روحي على الطرف هناك مسكه بالجدار أو هنا. هنا؟
ว้าวทุกคนสวยไหมครับ สวยมากเลยเนาะดีครับดูดีครับ ให้ดูบรรยากาศครับโอ้โหนักท่องเที่ยวมาช่วงเวลานี้ถือว่าโชคดีมาก Hi <laughs> You like take a photo? <laughs> It's a good time to see the sunset. Yes.
Yeah, I just admire.
<laughs> Where you come from?
From Poland.
Oh, Poland. Okay. The next year they have to collect the money for the entrance 200 baht
Yeah.
from 100 baht.
Yeah.
So what do you think?
It's okay.
It's okay, right? It's not expensive.
Okay. No, not expensive.
Because it's beautiful temple here.
Yeah.
Yeah. <laughs> Thank you.
It's worth it. It's worth it.
Yeah.
Even 500.
Wow.
Even, yeah.
<laughs>
For me, even.
Yeah, I like this temple. How you know you came here on this time?
Just Google.
Oh, yeah. Because Thai people, we know it's a good time to here at around 6 o'clock, the sunset time.
Yeah.
<laughs> If you like take a
Good time, good place.
Yeah, you like take a photo there? Yeah.
No, thank
Okay.
Have <laughs> a good day. Yeah. ว้าวทุกคนผมสัมภาษณ์สาวโปแลนด์นะครับเขาบอกว่าแพงไหมถ้าคิดยังไงกับการที่วัดอรุณเขาจะขึ้นราคาจาก100เป็น200บาทเขาบอกไม่เลยไม่แพงเลยแล้วสวยงามมากแล้วก็เขาบอกว่าถึงจะเพิ่มเป็น500บาทเขาก็โอเคครับเพราะว่าที่นี่มันสวยมากแล้วผมก็ถามเขาว่าเขารู้จักวัดอรุณตรงจุดนี้ได้ไงครับเวลานี้ได้ไงว่ามันเป็นจุดที่สวยงามที่สุดในเวลาพระอาทิตย์ตกดินเขาบอกว่าเขาดูจาก Google ครับเนี่ยครับเขาเลยมาที่นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับว้าวทุกคนสวยไหมครับสวยจริงๆเลยเนาะสวยงามมากเลย ดูจากกล้องก็ยังสวยเลยครับภาพจริงสวยงามมากนี่ฮะอัปเดตโพสต์คลิปยาวนานมากนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากครับทุกคนงานเยอะมากบางทีออกต่างจังหวัดไม่ได้เวลามาถ่ายคลิปวันนี้เสร็จงานไวก็เลยมาถ่ายคลิปถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูครับนี่ฮะคนไทยเหรอครับคนไทยนี่ไม่ใช่ไม่น่าจะไทยแหละบางทีหน้าคล้ายๆกันนะ You from Thailand? Where you from? Where you from?
Indonesia.
อ๋ออินโดนีเซีย <laughs> You look like Thai. <laughs> อ๋ออินโดนีเซียอ๋อทุกคนอินโดนีเซียเขาก็มีคนจีนนะทุกคนไม่ใช่เฉพาะเป็นคนที่เป็นอินโดจริงๆนะเป็นคนแบบคนจีนที่เป็นอยู่อินโดนีเซียเนี่ยครับก็หน้าตาก็จะคล้ายๆคนไทยบ้านเราเนี่ยครับเนี่ยว้าวทุกคนสวยงามไหมครับโอ้โฮจริงๆนี่ครับทุกคนนี่ครับวัดอรุณนะครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกๆปีนะครับลอยกระทงที่นี่ก็จะเป็นจุดสำคัญจุดที่น่าสนใจที่สุดที่จะมาเที่ยวครับเนี่ยครับผมจะถามเขาว่าราคา200บาทสำหรับที่นี่แพงไหม If they have to charge you 200 baht per person.
Really?
Yeah. So what do you think? It's okay or not or expensive?
A little.
<laughs> A little.
<laughs>
Because now it's you pay 100 baht, right?
Yes.
So you think it's a little bit
Sorry. Yes.
expensive. Oh, okay. Yeah, it's me too.
Thank you.
Yeah. นี่ครับผมถามค่ะสาวไต้หวันเขาบอกว่าคิดยังไงกับการที่เขาขึ้นราคาเป็น200บาทครับเขาบอกว่าก็แพงไปนิดหนึ่งนะครับนี่ครับทุกคนแล้วแต่มุมมองนะทุกคนเนาะอย่างสาวโปแลนด์เขาบอกว่ามันไม่แพงเท่าไรอะไรเงี้ยเพราะมันสวยแต่อย่างไต้หวันเนี่ยครับค่าเงินบ้านเขากับบ้านเรามันก็พอๆกันเขาก็บอกว่ามันก็แพงไปนิดหนึ่งเนี่ยครับ คนครับนี่ครับไปดูข้างล่างกันผมคิดว่าหลายช่องนะครับก็มาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับวัดอรุณนะครับในการแต่งชุดไทยแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ทั่วไปนะครับเรื่องค่าเข้าชมสำหรับชาวต่างชาตินะครับก็จะเพิ่มเป็น200บาทครับต่อ1คนนะครับนี่ครับแต่คนไทยก็ยังเข้าฟรีครับช่วงนี้นะครับภาพละครนะครับพรหมลิขิตก็ยังเป็นกระแสก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับนี่ครับ ราคาเช่าชุดนะครับ ก็บอกว่าเห็นบอกว่า 200 บาท ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ <coughs> คนไทยต่างชาติเท่ากันนะครับ ราคาเช่าชุดก็ 200 บาท นี่ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วทุกคน ตกดินไวมาก ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 ครับ ก็หมดแล้วครับ หมดแสงพระอาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็มาวัดอรุณในช่วงเวลาสัก 17 นาฬิกาครับนี่ครับ ขึ้นมาตรงจุดตรงนี้ครับนี่ครับ ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินได้สวยงามมากนี่ครับ อืม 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 โอ้ทุกคนให้ดูชุดไทยครับ ชุดไทยสวยไหมครับทุกคนสวยเนาะ สวยงามมากเลยทีนี้ครับ ขนาดว่าช่วงเย็นนะคนนักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลเข้ามาครับนี่ส่วนที่เข้ามาก็มีส่วนที่ออกไปก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ฮะเห็นไหมครับ <coughs> วัดน่าจะปิดตอนเป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้โฮทุกคนให้ดูบรรยากาศ เวลาที่ สวยๆมากนะทุกคนเพราะว่าปกติก็จะมาช่วงกลางวันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับแอดมินมีโอกาสได้มาที่นี่ในช่วงเย็นๆนะครับก็ เป็นเวลาที่สวยงามจริงๆครับสวยงามมากด้วยครับทุกคนเห็นไหมครับ สาวๆชุดไทยชุดนี้ครับน่าจะเป็นคนไทยนะครับเนี่ย นี่ครับทุกคนนี่อันนี้สาวคนไทยนะครับเนี่ย <chuckles> อันนี้สาวจีนนะครับทุกคนนี่ครับสาวจีนน่ารักเลย เห็นไหมครับ โอ้โฮคึกคักมากทุกคนและน่ารักด้วยนะครับนี่ครับ ทุกคนผมเพิ่งทราบนะว่าคือชาวไต้หวันเนี่ยเขาก็ทักทายกันด้วยคำว่านีห่าวนะทุกคนนะครับเพราะว่านีห่าวก็เป็นภาษาจีนกลางนะครับ ว้าวทุกคนสวยไหมครับ Hi hello <laughs> Where you come from? Where you from? China. How to say hello? 你好 right? 你好漂亮 It's beautiful. It's Thai dress. <laughs> Have a good day. อืมสาวจีนครับทุกคนน่ารักด้วยว้าวเนี่ย นี่ครับแต่ละมุมก็จะมีภาพมีโพสท่าสวยๆ อืมทุกคนเนี่ย นี่ก็อีกคนหนึ่งครับว้าวทุกคนโทษนะครับ sorry ว้าวฝั่งนี้ก็เยอะทุกคนเห็นไหมครับเยอะทุกมุมเลย <chuckles> นี่ครับ คนไทยเปล่าครับ
เขมรค่ะ
อ้าวเหรอ <laughs> แต่พูดไทยได้เนาะ แต่งชุดสวยจังเลยรู้จักชุดไทยได้ยังไงครับ ละครเปล่า พรหมลิขิต
มาอยู่ตั้งแต่เด็กๆอะ
แต่รู้จักจากพรหมลิขิตเปล่าละครเปล่าหรือว่ายังไงเป็นกระแสใน TikTok เปล่าใช่ไหม
ใช่
TikTok อ๋อโอเคขอบคุณมากครับอืมทุกคนนี่ครับ <chuckles> นี่เป็นชุดไทย พี่ชุดไทยอย่างนี้เขาเรียกชุดไทยอะไรครับ ชุดไทยอะไรครับอย่างนี้
อ๋อรัชกาลที่ห้าค่ะ
อ๋อ เพิ่งเห็นแปลกตา
อ่ะค่ะ
<laughs> คนไทยเหรอครับพี่ มาจากไหนกันครับ
ค่ะ กรุงเทพนี่แหละค่ะ
กรุงเทพเนี่ยครับสวยงามมากพี่
ค่ะ
สวยงามมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ครับเช่าชุดแบบนี้
300 บาท
300 บาทเลยเหรอ ถือว่าแพงไหมฮะ
ไม่แพงค่ะ
ถือว่าโอเคเนาะ ช่วยเศรษฐกิจบ้านเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ชุดไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับทุกคน 300 บาทนี่ครับ <laughs> ให้ดูครับทุกคนนี้ ว้าวสวยไหมครับ <laughs> From
From Singapore.
Oh, so 你好 right? 你好
Yeah, how about you?
I'm from Thailand. I'm YouTuber. <laughs>
Oh, so you're
I just see around here. I want to see the sunsets. The sunsets from that corner.
oh oh, where is the best site?
About you, how much you buy ticket to here? How much you have to buy?
10, 1.
100, right?
100 baht.
You think cheap or not? It's okay for the price.
I think it's okay now.
But next year they have to up to 200 baht.
Yes.
Yeah.
From 2024.
Yeah, yes, right. They have to up. It's 200 baht per person for the tourist.
Too expensive.
Too expensive, right?
I think
<laughs>
double price 啊。
Yeah, a double, but I think it's the same. They don't have anything to change, too much change, all the same, but the price only up. That's one.
Oh yes.
<laughs>
Besides the 哎，大皇宫怎么说？啊，不知道。
ต้าวังกี้ผมเจอชาวสิงคโปร์นะครับ ผมก็สอบถามเขาว่าราคาที่จะขึ้นเป็น 200 บาท ถือว่าแพงไหมเขาบอกแพงนะ ขึ้นอีกเท่านึงเลยเหรอ อะไรเงี้ยครับ <laughs> นี่ครับก็นานาจิตตังครับ วันนี้ก็มาทำ survey แล้วก็มาสำรวจนะครับ ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับทุกคนอย่าเพิ่งดราม่านะครับ <coughs> คือก่อนที่เราจะถ่ายรูปหรือว่าสัมภาษณ์เราก็ขออนุญาตเขาแล้วครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาดูนะครับ feedback ว่าถ้าเขาขึ้นราคาเป็น 200 บาทนะครับ ราคาสำหรับนักท่องเที่ยวถือว่าแพงไหมนะครับ น่ารักเลยครับทุกคนน่ารักนะ ว้าวทุกคนผมไม่คิดว่าในช่วงเวลาตอนจะ6 โมงนะครับนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะนะครับ นี่ครับ นั้นเจอสายชุดหนึ่งครับกลุ่มนั้นว้าวทุกคนเห็นไหมฮะ Chance.
Yes.
Where so where come from?
From Switzerland.
Switzerland.
Yes.
How much you buy ticket here to entry?
How much the ticket? Yeah.
100, 100 baht,
100. So what do you think, 100 baht, the cheap or not?
100 baht.
It's okay for the price?
I think it's
For us, it's
not so much.
cheaper.
Cheap.
It's not cheap.
You know, next year they have to up to 200 baht per person.
Oh,
So what do you think about 200 baht?
Ah, really? It's for people from all the world, maybe for French people, it's expensive.
Oh yeah.
But I think it's expensive because it's just a way to see something, but
<laughs>
no, I think it's okay.
no, I think it's not okay.
It's okay. <laughs> For me, I think a little bit is more expensive because the
I think it's
Okay.
price is up to double,
Yeah.
from 100 baht to 200 baht.
Ah, yes, maybe 150.
Yeah, right. Thank you, thank you so much. Have a good day, everyone.
all right. Thank you.
ผมสอบถามนะครับหนุ่มสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์เขาบอกว่าคิดยังไงกับการที่ราคา 100 บาทนะครับสำหรับวัดอรุณเขาบอกโอเคก็ราคาที่เป็นปกติเขารับได้ครับแต่ถ้าขึ้นเป็น 200 บาทแล้วเขาบอกว่ามันแพงเกินไปนิดนึงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งเขาน่าจะเป็นชาว backpack นะครับ backpacker ไม่ได้มาแบบเที่ยวหรูๆนะครับก็ถือว่าแพงนะครับทุกคนนี่ครับเนี่ย ทุกคนอย่าเพิ่งดราม่านะครับว่า <coughs> วันนี้ผมมาสัมภาษณ์แล้วมาสัมภาษณ์เรื่องราคาค่าตั๋วแล้วก็มีบางส่วนที่บอกว่าแพงบางส่วนที่ถูกก็เป็นความคิดเห็นนะครับเราต้องเคารพกันในการตัดสินใจครับว่าเราอยากฟัง feedback ว่าถ้าเขาขึ้นราคาแบบนี้ครับมันสมเหตุสมผลไหมแล้วก็ชาวต่างชาติรู้สึกยังไงก็วันนี้ผมก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับมาดูบรรยากาศที่วัดอรุณแล้วก็มาให้มาสัมภาษณ์ให้ดูบทความคิดเห็นของคนต่างชาตินะครับว่าราคาที่นี่ครับมันโอเคไหมนะครับ นี่ครับทุกมุมนะครับก็จะมีนี่ครับนี่ครับ200 บาทนะครับทุกชุดไทยแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับนี่ครับหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะท่านผู้ชมนะครับเขาก็จะเปิดไฟนะครับส่องตัววัดอรุณนี่ครับให้ดูสวยงามเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับว้าวนี่ครับสรุปนะท่านผู้ชมสำหรับภาพรวมนะครับนักท่องเที่ยวที่ผมสอบถามมาเขาบอกว่าคือถ้าเกิดขึ้นเป็น200ก็ถือว่าแพงนะครับถือว่าราคาที่ค่อนข้างจะสูงไปนิดนึงนะครับสำหรับวัดในบ้านเราครับเนี่ยท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการเข้าค่าเข้าชมนะครับที่เพิ่มจาก100เป็น200ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมนะครับพามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับซึ่งเวลาประมาณสัก 5-6 โมงเย็นก็เป็นเวลาที่ดีๆครับดูพระอาทิตย์ตกดินที่วัดอรุณตรงนี้ครับแล้วก็เราก็มาอัปเดตเรื่องราคาตั๋วเข้าชมนะครับของวัดอรุณนะครับซึ่งก็จะปรับเป็น200 บาทนะครับภายในวันที่1 มีนาคมปีหน้าครับทุกคนแล้วก็เรามาสัมภาษณ์เล็กน้อยๆเกี่ยวกับความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวว่าถ้าราคาปรับขึ้นนี่ครับเขาคิดว่าเป็นราคาที่โอเคไหมหรือว่าเป็นราคาที่แพงเกินไปสำหรับเขาครับวันนี้เราก็ได้ทราบข้อมูลแล้วนะครับทุกคนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ